สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา
แฮ
มาดู
วันนี้นะคะเป็นแบบว่าการ request ของดิฉันเอง เนื่องจากช่วงช่วงนี้ไปติดคู่คู่นี้ก็คือน้องยินกับพี่วอ
Okay.
อ๋อ
ก็ดูของผลงานของเขามาเรื่อยๆเนาะจนล่าสุดเนี่ยก็เห็นว่าเขาอะกำลังจะมีผลงานใหม่ น่าจะซีรีส์มั้งในปีนี้แหละ มันก็มีตัวที่มันเป็น pilot ออกมาก่อน Official Pilot เออ ก็เลยอยากชวนเพื่อนๆนะคะมาดูกันว่านี่เป็นยังไงชื่อเรื่องว่า Jack and Joker You Steal My Heart ทำไมต้องเป็นเธอทุกทีเลยวะ
เหมือนเคยได้ยินชื่อนี้ยับ
ใช่
Steal My Heart คือแบบขโมยหัวใจฉันไปอย่างเงี้ยเหรอ
ที่ที่บอกอะว่าเขาเล่นกับแก๊งเดียวกันก็คือเป็นแก๊ง Y Y W B P
มึงแล้วเรื่องจริงเรื่องจริงต้องชื่อว่าอะไรไหม Jack and Joker You Steal My Heart ทำไมต้องเป็นมึงทุกทีเลยวะ อย่างงี้นะถ้าเรื่อง
เออจริง
โอเค
โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อ Jack and Joker จริง
แล้วมีรูปยิ้มอยู่ตรง
เออว่ะ
โจ๊กเกอร์
เก่งเกิน
อืม
นี่ไง
สับใหญ่
Y W P P
เย็ดแค่
โอ้ you are
นี่อันนี้น้องพร้อม
Tattoo อะไรนะเมื่อกี้เป็นอะไรนะนักประดิษฐ์
นักประดิษฐ์
นักประดิษฐ์
สุดเพี้ยน
ห้อยชื่อห้อย เอ๊ะ
ผมว่าเราควรระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ยเหมือนโจรพันหน้าเนี่ยกำลังออกปล้นคนรวยแบบพวกเราอยู่
อืมกูอยากพูดประโยคนี้บ้าง
ผมก็พอได้ยินมาอยู่บ้าง
จริง
อารัน
แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะชื่อ แจ๊ส จอช
พี่น้องก็เหรอ จอจาน
โจ๊กเกอร์
เออ
ซึ่งก็คือเขานี่เหรอพี่วอนนี่เหรอ
อืมน่าจะสามคน
ไม่ต้องกังวลไปหรอกครับ จากที่ผมดูพวกคุณทั้งสองคน
ไอ้นี่น้องมาร์ค
ดูเหมือนยังไม่รวยพอ ที่จะให้โจ๊กเกอร์มาสนใจหรอก
อ่ะนี่ไง กูสนใจเลยครั้งนี้แต่ตอนแรกกูไม่สนใจ
เออตอนแรกก็ไม่รู้หรอก
เออ กูว่าแล้วกูเห็น
แค่ล้อเล่นนะครับ
มาร์คอยู่กับแก๊งนี้ด้วย
บ่อนของผมเนี่ย มีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดี มีกล้องวงจรปิดทั้งหมด สี่สิบแปด ตัวทั้งทางเข้าและทางออก
อารมณ์คล้ายๆจอมโจรคิดอยู่นะ
ผมว่าถ้ายุงตัวเล็ก
พูดหมดเลยเนี่ย
เข้ามานี่เข้ามายากเลยนะ
อุ้ยเชี่ยอุ้ยตกใจเจ็บเลย
อารมณ์ไง
แมลงแมลงสักตัวเข้ามายังยากเลย
เออ
เอ่อแจกได้ยังอะ
ช็อตสัตว์
สับละเอียดบอกแล้วอะ
สี่สิบแปดตัวนี้น้อยไปนะ
นัวหล่อจังเลยอ่ะ
ส่งสายตากรุบ
โจ๊กเกอร์
เฮ้ยอะไรวะ
เย็ดเค
นี่มันหนังนักสืบ
จริง
โอ้โห
เดี๋ยวแล้วคนอื่นไม่เป็นลมเหรอ
เป็นทั้งหมด
โจ๊กเกอร์จะแบบโหดๆใช่ไหมไอ้นี่เมื่อกี้เป็นไอ้เนี่ยเป็นใครวะ
อันนี้พี่ยินเหรอ
นี่น้องยิน
น้องยิน และและยินก็คือของจริงคือเต้นฉ่ำอ่ะ
โอ้ย
อ่าพี่แจ็ค
ชื่อแจ็ค
แจ็คกับโจ๊กเกอร์เอ้า
มึงจะแหกปากทำไมวะ
นักทวงหนี้
พากันหลง
จับมัดอยู่หน้าร้านครับ
ว่าจับแก้ผ้าด้วยไหมเนี่ย
อุ้ย
โอ้เป็นแต่งหน้าเป็นโจ๊กเกอร์คุณอารัน
คุณอารันครับ สร้อย
สร้อยหาย
รหัสแดง
ออกไปแล้วละมั้งขนาดนี้
ยังมีเวลาแต่งหน้าให้เขาก็น่าจะไปไกลแล้วมั้ง
โอ้นางแอบอยู่
อยู่นี่
อุ้ยฉลาด
เออ
คนไม่เห็นหน้าเลยจ้ะ
เพราะว่าจะ
เดี๋ยวนะอีกคนที่นั่งข้างๆก็คือในโต๊ะเมื่อกี้ก็คือทีมเขาเหรอ
ใช่สามคนไง
ผมค้นทั่วร้านแล้วยังไม่เจอใครเลยครับ
ยังไงพวกมันก็ยัง
อ๋อแสดงว่าน้องหยิน
โอ้หัวโดอยู่ขนาดนั้น
เดี๋ยวเราไปดู
อยู่คนเดียวเนาะ
แบ่งกันไป
มึงไม่เคยดูโคนันเหรอ
ทางออกเลย
อยู่ใต้โต๊ะแล้วก็
น้องจนคิดเออจริง
มึงแน่ใจเหรอ
แน่ใจ
สองคนไปดูหน้าร้านอีกสองคนไปดูหลังร้าน
ที่วอของจริงก็คือนั่งปั้นไอ้นี่
ปั้นหม้ออยู่
ปั้นโอ่ง
จริงหายพอ
อ๋อ
เนี่ยเราไปเจอแน่เลย
เนี่ยเก่งตั้งนานมาเสียพลาดตรงนี้เดี๋ยวอ่ะว่าละ
ว้าไม่มันต้องเป็นตลกไงเข้าใจไหม
เฮ้ยมันอยู่นั่นตามไป
เก่งมาตั้งทุกเรื่อง
ไม่ประเด็นคือประเด็นคืออีไก่มึงมาจากไหนเข้าใจปะงงตรงนี้พี่ยินเหรอ
พี่ยินเหรอเอออุ้ย
รักเก่าแน่เลยอ่ะ เคยคบกันเป็นเรื่องเป็นราวไหมกู
เฮ้ยใช่เหรอ
จริง
อือหือ
มึงทำเชี่ยอะไรเนี่ยไม่รีบหนีอ่ะ
เพื่อนกันเหรอ
เอ้า
อ้าวจบ
เอ้า เขาวางแผนกันเหรอ
เอา
มึงเป็นห่วงกูเหรอ
อุ้ยมึงมีเวลาแบบนี้ด้วยเหรอ
มันใจดีไม่เปลี่ยนเลยนะ
เย็ดแค่เห็นไหมล่ะกู
เคยคบกันจริงเหรอ
จริง
นี่ไงอดีตที่เป็นเขาทั้งสองไปตลอดกัน
ผมกู้ผ่านไหมครับพี่
ชื่ออะไรนะ
ผมชื่อแจ็คครับ
เอ้า
ปล่อยกู้
พี่หมายถึงโปรเจกต์น้องอะไอศูนย์พัฒนาเยาวชนให้เก่งรอบด้านเนี่ย
เป็นโปรเจกต์ยอดมนุษย์นะครับผมไม่อยากให้เด็กโชคร้ายเหมือนผมอะครับก็เลยอยากจะมอบโอกาสให้เด็กทุกคนครับ
น้องเนี่ยจิตใจดีมากเลยนะ
อันนั้นคือรอยสักเหรอ
เอาปากกาขีด
ยินดีด้วยนะ
อันนี้เหมือนไม่จริงยังไม่รู้เนาะเหมือนปลอมๆนี่ไม่รู้
ไม่ใช่เขาก็ทำให้มันแบบตลกไงถ้าอย่างงู้นมันจะโหดไปเปล่า
นี่ไง inner เยอะ
ขอบคุณนะ
โอ้ย
ผมจะไม่มีวันลืมวันนี้เลย
ใจเย็นน้อง
อะไรร่วงเมื่อกี้
กระเป๋า
กระเป๋าทับตีน
ใส่เงินเปล่า
จริง
นั่นไง
นี่ไง
อ๋อคือนางอ่ะมาขโมย
เออ
อ๋อ
ปล่อยกู้
เพราะว่า
โจ๊กเกอร์อะไรวะ
ก็คือเจ้าของบริษัทจริงๆก็คืออยู่โดนขัง
อ๋อเขาช่วยกันปล้นเหรอสรุปก็คืออยู่แก๊งเดียวกันปะเนี่ย
คนน่าจะคนละแก๊งแต่วันเนี้ยอาจจะมาร่วมกันละ
เขาต้องจับมือกันวิ่งด้วยเหรอวะ
จริงเดินเองไม่ได้ไง
แรง
หาย
อีพวกขี้ฉา
แล้วกัน
เนี่ยอะไรของมึงวะ
เฮ้ยมึงอย่าเข้ามาเลยไม่งั้นไอ้แจ็คดอสันตาย
แจ็คดอสัน
กูไม่สั้นนะเว้ย
เฮียจะ
แสดงว่า
ยังสนใจเรื่องนี้
เป็นโรส
เฮ้ยออกไป
เรื่องนี้มันยอมไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยมึงเคยดูไททานิกป่ะไอ้เวน
แล้วมาคุยกันต่อหน้าเขานะงง
มึงมันเป็นหนังแบบไอ้นี่ตลกหน่อย
ตลกเนาะนั่นน่ะตลกตลกหน่อย
โอ้ยละครมากตีกันละครมาก
เนียนไหมวะ
ไม่ว่าว่าละครไม่เนียนเลย
มีการส่งซิกด้วย
จริง แล้วเพื่อนไม่มาช่วยหน่อยอะ
จริง
อีกสองคนอะ
หนีไปแล้วไงเมื่อกี้
จริง
น้องพร้อมกับน้องบอลก็คือไปแล้ว
บอลกับพร้อมไม่ไม่ช่วยพี่วอนอะ
อุ้ย
นี่
รำคาญ
จริง แล้วคือดีกันเลยว้าย
เอ้า
อ้าว
ว้ายแล้วทำไมไม่มาช่วย
เพื่อนยับละ
กูกูสาแซวเมื่อกี้นี้ว่าหนีแล้ว
อะไรมาวะ
จบ
ที่ขายของจริงวะ
จริง
อื
จริงเลย
แล้วก็หนังก็จบเลยซีรีส์จบวันนี้
คุณอรันคุณอรัน
เอาเฮ้ย
แง่เช็ดหน้าไม่ออก
เรามาแบบนี้
พวกมึงคิดว่าจะหลอกกูได้เหรอ
จริง ผมไม่ได้โง่
ทีมใครกันแน่เนี่ยตูตูทีที
เป็นนักพากย์
อืม
อยู่ฝ่ายน้องมาร์ค อยู่ฝ่ายคุณอรันค่ะ ถ้าหนีไปได้นี่กูงงนะ แจ็คแอน
หนีได้แหละฉันว่า
ทำไมต้องเป็นทุกเธอทุกทีเลยเว้ย
ก็ยังไม่มีแบบ detail อะไรเยอะขนาดนั้นเนาะเออก็คือเหมือนแบบว่าเป็นจุดเริ่มต้น
จริง เหมือนแค่เป็นแค่ช็อตหนึ่ง
เออ
บูบูให้ดูบูบูก่อน
ให้ดูว่า
ไม่ค่อยบูแต่แบบเป็นตลก
ประมาณนี้
ตลก
ซิทคอมซิทคอม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาสู่มาสู่
ยังไม่จบเลย
ในเรื่องอะในเรื่องเนาะแจ็คเขาคือเขาเป็นนักเทควันโดแบบสายดำอะไรเงี้ยซึ่งตัวหญิงเองอะไม่เคยเล่นไม่เคยอะไรเงี้ยนางก็ต้องไปเรียนเออเรียนเพื่อให้ตัวเองอะสามารถเข้าถึงบทตรงนั้นได้อะไรเงี้ยเออช่วงนี้นางก็เลยแบบออกกำลังกายหนักมาก
อืม อืม แต่ตัวหยินเองอ่ะนางเป็นคนชอบเต้นเนาะแล้วนางก็เต้นเก่งด้วยประเด็นอ่ะ
หรอไม่เคยดูนางเต้นเลย
ไม่รู้เลย จริง
ในในในไอจีในไอจีอ่ะ
มาร์คเป้า
หรอ
ถ้ามาร์กอะจริง
ไม่ยินนี่แหละอ่ะลองไปดูในไอจี
ยินในไอจียินในไอจีฉันไม่ไม่เห็นนางเต้นเลยนะ
แต่แต่ชอบความแบบเอาเอาความเอาความบูแล้วก็ความดูเหมือนจริงจังแต่ก็คือไม่จริงจังอะเอาปะ
เออมารวมรวม
เออ ชอบความเอาเนี่ยมามาผสม
แต่ตามจริงอยากเห็น overall ไงจะได้รู้ว่ามันเป็นเรื่องยังไงกันแน่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ก็อย่างที่บอกเนาะมันก็คือเหมือนกับไกด์ตรง Pilot Official Pilot ตัวเนี้ยเหมือนกับแค่บอกว่าเนื้อเรื่องเป็นประมาณนี้มีการโจรกรรมบางอย่างเกิดขึ้นแต่ว่าเราไม่รู้ว่าความรักของเขามันเกิดขึ้นอะไรยังไง
คือที่ที่เหมือนตอนที่เขาเจอกันแล้วเขานึกถึงกลับไปอ่ะก็คือเหมือนพี่วออ่ะนางเป็นโจรมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยคือเหมือนเขาน่าจะเป็นโจรที่แบบขโมยไปทั่วอะไรเงี้ยเออ
ที่เขาบอกว่าเป็นโจรพันหน้าเห็นปะที่เขาพูดตั้งแต่ตอนแรกอ่ะก็แสดงว่าน่ะ
กูเห็นมีอยู่หน้าเดียว
เห็นมีอยู่หน้าเดียว
จริง จริงก็คือน่าจะเป็นแบบว่าหลายๆอย่างอ่ะมีคดีหลายๆอย่างแบบอารมณ์เหมือนจอมโจรคิดอ่ะมีคดีติดตัว
<laughs> อืม
จอมโจรคิดนางมีหลายหน้าจริงนะที่แบบ
หลายอย่างแล้วแหละ
มีหลายหน้าจริง
อันนั้นหลายหน้าเออ
เออ
นางเปลี่ยนหน้าได้
ฉันจะบอกว่าชอบแก๊งนี้เวลาอยู่ด้วยกันมากเนี่ยวาย
อืมตลกเนาะ
ดับเบิลยู พี บี อะเนาะถ้าถ้าใครได้เคยดูนะเขามีช่องของเขาเนาะเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบชอบที่จะได้แสดงด้วยกันเพราะว่ามันสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืมน้องมาร์กอะ
ใช่เนาะ
ที่ชื่ออารันอะ
อ่า
นางก็ดูเป็นตัวหลักในเรื่องนี้เหมือนกันนะ
น้องน้อง
แต่ไม่รู้มีคู่หรือเปล่าเห็นมีกันห้าคน
อืม อาจจะมีเดาว่าน่าจะมี
คนอื่นอีกเหรอ
ก็ไม่แน่หรอก
เออ
หรอจริงๆกูว่าไปถึงว่าในในเรื่องเนี้ยก็คือโอเคมันมันเป็นหยินวอก็จริงแหละมันอาจจะมีแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กระหว่างสองคนเนี้ยแต่ฉันฉันมองนะมันอาจจะสื่อถึงมิตรภาพระหว่างสี่คนนั้นหรือเปล่า
กูว่าพร้อมเอาดิ ไม่มีคู่ใช่ไหม เพื่อนเพื่อนจะแซวว่าไอไอแขนพี่พี่วออะเหมือนไอเนี่ย
อืม
อืม
พี่นักร้องอะที่ชื่อมาร์ชเมลโล่อะที่เขาใส่หน้ากากอะ
ตรง
อ๋อ
ที่ใส่หน้ากาก
ๆอ่า
เหมือนเลยอะเรียนแบบโจ๊กเกอร์นี่ไงโจ๊ก
อืม
เรียนแบบโจ๊กเกอร์
เกอร์แบทแมนใช่ไหมแต่ก็คือเอาแนวแบบ
อ่า
อืม
น่ารักไงพี่ถ้าเป็นแบบนู้นมันจะน่ากลัวถูกปะล่ะ
อืม
ตลกมากเลยได้แบบอ่ะรอติดตามนะคะ
ค่ะ
อ่ะยังไงนะคะก็ไปติดตามกันได้เนาะตัว Official Pilot เนาะใครอยากไปดูซ้ำก็คือไปดูได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรารอดูเนาะว่าเรื่องจริงของ
อืม
Jack and Joker ตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะคะไงไปติดตามน้องๆกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
ได้แล้วเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันด้วยเนาะจะเล่นคำแล้วแต่เล่นไม่รู้จะเล่นอะไรดีก็มีทั้งสี่ช่องทางมีทั้ง YouTube TikTok Facebook แล้วก็
ของเราเป็น Queen Jack and
อ่ะ
X นะจ๊ะ
ควีนควีนในนี้ไงควีนในไพ่
ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งมีเจพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเมาส์แห่ไปกินแห่ไปเล่นแห่ไปเล่าหรือว่าแห่ไปทำอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บายบา
บ๊ายบาย
ย